ถึงเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้จะเคยใช้ร่วมกันก็จริง แต่รับรองว่าสามี สองไม่ใช้ร่วมกับพี่เด็ดขาด
เมื่อคืนไม่ได้ดื่มหนักเหรอครับ ถึงได้ตื่นเช้าได้
ทำไมจะต้องดื่มหนักด้วยอะคะ
คนเราดื่มหนักก็มีอยู่สองเหตุผลนั่นแหละครับ ไม่เสียใจมากก็ ดีใจมาก
คนที่ดื่มหนักมากไม่ใช่ฉันนะสิ แต่เป็นน้องเล็ก เมื่อคืนน้องเล็กเมามาก ฉันต้องแบกขึ้นไปนอน อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าที่น้องฉันเมาขนาดนี้ เป็นเพราะดีใจมาก หรือเสียใจมาก
ก็ถ้าคุณอยากรู้ ทำไมคุณไม่ถามน้องสาวคุณล่ะครับ ถามผมทำไม
ก็ฉันอยากฟังความเห็นคุณนี่
ผมไม่รู้ครับ
ทีเงี้ยไม่รู้ ที่กับฉันทำเป็นมาวิเคราะห์ คุณมีพิรุธนะ
พิรุธอะไรครับ
คุณรู้อยู่แก่ใจ
ผมยืนยันนะครับ ว่าผมไม่รู้
อย่าให้ฉันรู้ก็แล้วกัน
คุยอะไรกันอยู่คะ ฉันควรตื่นมาเห็นคุณนอนอยู่ข้างๆฉัน ไม่ใช่เห็นคุณมายืนชมวิวกับน้องสาวฉัน
ก็ผมเห็นคุณหลับอยู่นี่ครับ ผมไม่กล้าปลุกกลัวจะกวนคุณ แล้วผมเดินออกมาก็มาเจอน้องสาวคุณก็เลยแวะคุยกันนิดหน่อยนะครับ
หึงแต่เช้าเลยนะคะพี่หนึ่ง เข้าใจค่ะ ข้าวใหม่ปลามัน เพิ่งแต่งงานกันนะเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราเป็นพี่น้องกันโตมาด้วยกัน ถึงเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้จะเคยใช้ร่วมกันก็จริง แต่รับรองว่าสามี สองไม่ใช้ร่วมกับพี่เด็ดขาด confirm ค่ะ
พูดอะไรเนี่ย น่าเกลียด
น่าเกลียดตรงไหนคะเรื่องจริงนี่คะ ปกติเราสองคนก็คุยกันแบบนี้อยู่แล้วนี่
แต่นี้มันต่อหน้าคุณภูมิ
ตอนหน้านี่แหละค่ะยิ่งดีเลยเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว พี่เขยของสองจะได้ชิน
ถ้าอย่างนั้นไปทานอาหารเช้ากันเถอะค่ะ
ไปเถอะครับ